Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆเข้าครัววันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูแกงคั่วใบยอนะคะ เป็นแกงคั่วหมูใส่ใบยอนะคะนะเราก็จะไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกคือเนื้อแดงนะ เนื้อหมูแดงหั่นสไลด์ใบยอหั่นแล้วนะคะนี่แล้วก็มีพริกเครื่องแกงค่ะ พริกเครื่องแกงคั่วนะคะ ก็มีกะทินะคะและเกลือนะผงปรุงรสดี น้ำปลา ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำสำหรับเมนูแกงคั่วหมูใบยอนะคะ แกงคั่วใบยอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมวิธีการทำกันนะเพื่อนๆ ไปติดตามชมค่ะมาค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เทน้ำกะทิลงไปนี่นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดเครื่องแกงก่อนนะคะพอน้ำกะทิเดือดใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ เดือดประมาณนี้นะเพื่อนใส่เครื่องแกงลงไปผัด เครื่องแกงอันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องแกง เป็นแกงป่านะ เนี่ยเป็นพริกแกงเผ็ดเราก็จะผัดเครื่องแกงนะคะเพื่อนๆ ผัดให้แห้งนะคะ ผัดให้เครื่องแกงแห้ง น้ำกะทิแห้งนะ ตอนนี้เครื่องแกงก็หอมนะคะ หอมแล้วก็เราก็คั่วเครื่องแกงได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ นี่นะ ประมาณนี้ เราก็จะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลย นี่นะคะเราก็ คั่วเครื่องแกงมากับหมูนะคะก็สุกพอได้ประมาณแล้วนะคะ เราก็ จะเติมน้ำปลานะเพื่อนเติมน้ำปลาลงไปคั่วนะ ประมาณนี้เนาะ ช้อนช้อนแกง ประมาณช้อนหนึ่งช้อนแกง แล้วก็ นะผัดไป คั่วไปให้น้ำปลานะซึมเข้าไปในเนื้อของหมูนะจะได้หอมๆนะเพื่อนๆนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กะทินะเพื่อน ใส่กะทิลงไป น้ำกะทิเป็นกะทิกล่องเนาะเพื่อนเนี่ยจะเข้มข้นเกินไปเราเติม เติมน้ำสุกนะเพื่อนๆนะเติมน้ำสุกลงไปหน่อย นะคะ อันนี้เราก็ปรุงรสเลย จะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนใส่ไป จะต้องออกหวานนิดนึงนะ จะได้อร่อยเพื่อนๆ แล้วก็เติมเกลือเกลือหนึ่งช้อนนะเพื่อนนะ เกลือหนึ่งช้อน น่าจะประมาณอีกหนึ่งช้อนเนาะ สองช้อน เกลือสองช้อน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสดี หนึ่งช้อน เดี๋ยวเราก็ชิมรสเนาะเพื่อนๆ ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ยังไม่ ยังไม่เท่าไหร่ ใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็น้ำตาล ใส่น้ำตาล อีก นิดนึง โอเค อร่อยละ หอมละ ชิมดู อร่อยมากเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ใบยอนะคะเพื่อนๆ ใส่ใบยอลงไป ใบยอนี้เราใส่ตอนสุดท้ายนะ ตอนสุดท้ายที่เราจะปิดไฟ นะ นี่ ก็ใส่ใบยอลงไป ใบยอนี้เราไปเก็บมาจากที่สวนนะ เก็บมาจากสวนหน้าบ้าน นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนู แกงคั่วใบยอ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ให้พี่ศิรินะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ ไปเลยค่ะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะเพื่อนทานข้าวพร้อมกันนะคะ เมนูนี้อร่อยนะคะเพื่อน ไปลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ